นี่ก็เป็นรถเจาะฝาผนังนะคะ เขามาเจาะแล้วเนาะ เจาะแล้วเขาต้องเก็บปูนด้วยนะคะ เก็บความเก็บงาน ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะ นี่ก็เริ่มเจาะแล้วได้ยินเสียงอยู่ ตื้อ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  แต่โมนาก็นอน โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ สวัสดีค่ะ โมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์ก จากวันนั้นที่โมนาเล่าให้ฟังเนาะว่าจะมีช่างมาทำพื้น เพราะว่าพื้น พื้นพื้นความร้อนนะคะ ในบ้านเป็นระบบพื้นความร้อนเนาะพื้นเนี่ยพื้นเนี่ยพื้นเนี่ย เขาวางเขาวางสายสายความร้อนไว้ใต้ ระบบความร้อนค่ะ พูดพูดอาจอาจจะพูดผิดขออภัยเนาะ ระบบความร้อนไว้ข้างล่าง แล้วคราวนี้มันมี ความร้อนมันมีปัญหามันมีการรั่ว มันมีการรั่วเกิดขึ้นแล้วรู้ได้ยังไงว่ามันมีการรั่วเนาะ เนื่องจากวันนั้นที่โมนาไปเมืองไทย โมนาไปเมืองไทยแล้วมีทางอ่า ความร้อนเขามีแจ้งในระบบอีเมลว่า พวกเธอไม่อยู่บ้านหนึ่งเดือน มีใครใช้น้ำร้อนไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันมีความร้อนออก ในช่วงเวลาที่เราไป sommerferie หมายถึงว่าเราไปวันหยุดที่เมืองไทย มีการเก็บค่าใช้จ่ายเนาะ ค่าใช้จ่ายการใช้ความร้อน เราก็งงว่าทำไมมีการใช้ในเมื่อเราไม่อยู่บ้าน ผลสุดท้ายเขาก็มาตรวจเช็คนะคะ ตรวจเช็คอ่า อ่าช่างอ่ามาคนแรก มาคนแรกก็คือคนที่ดูแลเรื่องน้ำร้อน แผนกน้ำร้อนเนาะ อ่าของของเอาลุมเขาก็มาดูมันก็เช็คแล้วไม่ใช่ความร้อนจากน้ำที่รั่วไหล ก็เป็นการมาเช็คอีก ต่อไปก็เป็นแผนกความร้อนในบ้าน ก็มาเช็คผลสุดท้ายสรุปก็คือมีความร้อนที่รั่วไหลนี่เขาเจาะ ตอนแรกเขาเจาะข้างนอกก่อนนะคะ เจาะข้างนอกเนาะพอข้างนอกบ้านพอเจาะข้างนอกบ้าน คราวนี้เขาไล่มาแล้วจากข้างนอกมันไม่เห็นรอยรั่ว เขาก็เลยต้องไล่มาเจาะในพื้นในบ้านเรา เพราะว่า ตู้ control สายความร้อนมันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดค่ะ เขาเลยไล่มาจนถึงตรงนี้เนาะแล้วเขาจะดูว่าตรงไหนที่มัน มันรั่ว วันนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สองช่างเขาก็เพิ่งมาทำนะคะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเขาไม่สบาย ช่างคนที่ทุบปูนตรงนี้เขาไม่สบายเนาะ วันนี้เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันศุกร์ก็จะมีช่างช่างปูนแผนกช่างปูนมาปิดตรงนี้ให้เรา แล้วก็อีกสัปดาห์หนึ่งเราถึงจะย้ายเครื่องซักผ้าของเราเข้าไปไว้ในจุดเดิมเนาะ อันนี้ใครเป็นคนจ่าย บ้านเรามีประกันประกันตัวบ้านเนาะประกันตัวบ้านแต่เราอาจจะมี เอ่อจ่ายค่าแรงหรือเปล่าเห็นแฟนพูดนะ ว่าจ่ายค่าแรงก็ประมาณ สามพันเจ็ดของที่นี่สามพันสี่พันเนาะ สามพันเจ็ดก็เกือบสี่พันประมาณนั้นแหละก็ประมาณเกือบสองหมื่นนะคะ ที่เราต้องจ่าย จ่ายพิเศษส่วนต่างเนาะ แต่การทำงานอ่ะมันมากกว่าสามพันเจ็ดสองพันสามพันเจ็ดสี่พันมากกว่านั้น เพราะว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายอีกอื่น ๆ อีกหลายอย่าง ฝุ่นเยอะเลย ฝุ่นเยอะเลย ดูสิเพราะว่าเขามาเจาะเมื่อกี้เขามาเจาะทั้งวันเลย เขามาเจาะทั้งวันเลยอ่ะ มาเจาะแล้วตอนนี้เขากลับแล้วเขาก็บอกว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีช่างมาปิดโอเคค่ะ วันนี้โมนาก็มาเล่าสู่ให้ฟังเนาะว่าบ้านต่างประเทศมีประกันบ้านประกันประกันทุกอย่างในบ้านถ้าเรามีอะไรเสียหายเขาก็จะทำให้เราเนาะ โอเคค่ะ วันนี้โมนาก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของโมนา ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นพลังกำลังใจให้คนไทยในต่างแดนด้วยเนาะชีวิตแบบบ้านๆเมียฝรั่ง แบบบ้านๆนะคะ เป็นเพื่อนกันนะ เป็นเพื่อนกันนะคะ อีกครั้งค่ะ โมนาก็เล่าให้ฟังแล้วเนาะว่าทำไมเราต้องเจาะตรงพื้นตรงนี้ เพราะว่ามันเราเดินแผ่นความร้อนที่ข้างล่างนะคะ พื้นในบ้านมันใกล้จะหนาวแล้วต้องเช็คความร้อนเนาะแต่ความร้อนนี่มันจับผิดได้ก็ช่วงที่ว่าเราไม่อยู่บ้าน มันมีความร้อนออก มันมีความร้อนออก เราก็เลยให้เขามาเช็ค ให้เขามาเช็คเอ่อเช็คข้างล่างว่าระบบความร้อนตรงไหนมันรั่วไหล ตอนนี้ทำเรียบร้อยแล้วค่ะ เช็คเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่มาปิดปูน แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งเราค่อยย้ายเครื่องซักผ้าเครื่องปั่นผ้าเราไปไว้ในมุมเดิมเนาะโอเคค่ะ วันนี้โมนาก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของโมนา เมียฝรั่งแบบบ้านๆเราเป็นเพื่อนกันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้คนไทยในต่างแดน ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝุ่น เดี๋ยวโมนาจะดูดฝุ่น เดี๋ยวโมนาจะดูดฝุ่น ดูดฝุ่นมือถือค่ะ อันนี้ช่างเขาก็เตรียมก้อนหินก้อนดินมาไว้เห็นไหมคะเขาจุดเป็นร่องเลยเนาะจุดเป็นร่องอย่างนี้เลยนะคะ จุดเป็นร่องเข้าไปแม้กระทั่งในตัวบ้านของเราตรงนี้เนาะเห็นไหมคะ ช่างที่เขามาทำที่นี่นะคะเขาจะไม่ไม่เหลือปูนไม่เหลืออะไรให้เราเก็บสักนิดเลยเนาะโมนาก็แค่ดูดฝุ่นนิดๆหน่อยๆเมื่อตะกี้โมนาก็ดูดไปแล้ว เห็นไหมคะว่าช่างบ้านเขาทำโอเคมากเลยค่ะเนาะทำความสะอาดทำอะไร โมนาก็ขอปิดโรงรถ อุ้ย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 ปิดโรงรถอืมเดี๋ยวโมนาก็จะขอดูดฝุ่นตรงนี้ต่อเนาะมาดูซิทำถึงไหนแล้ว อู้ปิดหลุมแล้วนะคะ วันนี้ก็ปิดหลุมแล้ว อ่า ปิดหลุมเราก็รอแห้งนะคะ รอแห้งสักสัปดาห์หนึ่งเนาะ อันนี้ทำงานนี่ก็ปาไปสัปดาห์ที่สามแล้วเนาะ แต่เขาก็เอาความสะดวกอะสะดวกว่าเข้ามาเมื่อไหร่นะ เข้ามาถึงเขาก็เข้ามาทำเลย เราก็นอนอยู่ในบ้าน นอนหลับอยู่ในบ้าน ไหนดูซิข้างนอกเขาทำเป็นยังไง ข้างนอกตรงนี้ก็ดู อ๋อ เขาตรงนี้เขาก็ปิดให้แล้ว เขาเจาะท่อ เห็นไหมคะ อันนี้คือการทำงานของต่างประเทศ ไม่มีเศษปูนเหลือหล่นไว้ให้เจ้าของบ้านเก็บเลย คือเขาทำงานสะอาดแล้วก็เรียบร้อยมากเลยค่ะ เขาทำอย่างดีเลยเนาะ ไม่มีเศษปูนให้เราเก็บเลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็มีนิดๆหน่อยๆแหละ ดูดเดี๋ยวเราก็ต้องแค่ดูดนะเนาะ เรียบร้อยค่ะอันนี้คือสัปดาห์ที่สามเนาะที่เขามาทำ ก็ มันมีหลายบ้านหลายอะไรที่เขาต้องไปทำเขาก็วนๆไปทำนะคะก็คือทำงานคนเดียวนะคะไม่ใช่ว่าทำงานหลายคนเนาะ ทำงานคนเดียว มีแผนกเจาะแหละที่แผนกเจาะเนี่ยมาทำสองคนพอแผนกเจาะเริ่มมีแผนกเทปูนเขาทำงานแต่ละแผนกไม่เหมือนกันเนาะโอเคค่ะวันนี้โมนาก็มารายงานว่าตอนนี้ เทพื้นแล้วรออีกหนึ่งสัปดาห์ให้มันแห้งเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อไปว่าเมื่อไหร่เขาจะมาเทมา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  มาปิดปูนแผ่นข้างบนอีกเนาะใส่กระเบื้องแผ่นข้างบนทำไมถึงเจาะอันนี้ก็คือความร้อนนะคะความร้อนที่พื้นเนาะวิ่งความร้อนที่พื้นปูนข้างล่างค่ะเนาะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ